พวกเธอระวังกันให้ดีนะเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมันมาหลายรูปแบบมากเลยอย่างวันนี้ก็มีโทรมาหาพี่นะบอกว่า พวกเธอระวังกันให้ดีนะเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมันมาหลายรูปแบบมากเลยอย่างวันนี้ก็มีโทรมาหาพี่นะบอกว่าเป็นน้ำรพีภัทรว่ะทั้งที่ ทั้งปีทั้งชาติน้ำรพีภัทรไม่เคยโทรหาพี่ไม่เคยโทรหากัน เออแล้วก็ไม่ได้เจอกันเป็นโอ้โหนานมากแล้วไม่รู้โอ้โหหลายปีดีดักมากแล้วด้วยอยู่ๆวันหนึ่งโทรมาเมื่อเช้าโทรมา บอกเป็นน้ำรพีภัทรแล้วขอตังค์หมื่นหนึ่งว่ะ <laughs> ขอยืมเงินหมื่นหนึ่งครับ อะไรประมาณแบบนี้อือหือพี่ก็บอกได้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 อ่าแล้วก็วางไปเออแล้วสักพักหนึ่งพี่ลองให้น้องโทรกลับไปเบอร์เมื่อกี้แหละเบอร์ที่โทรเข้ามาพี่โอ้เป็นคนแก่ๆรับอืม <laughs> ทุกคนต้องระวังให้ดีนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบมาก เลยโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะเธอ <laughs> โอ้ต้องระวังให้ดีอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆนะจ๊ะทุกคน พวกเธอระวังกันให้ดีนะเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมันมาหลายรูปแบบมากเลยอย่างวันนี้ก็มีโทรมาหาพี่นะบอกว่าเป็นน้ำรพีภัทรว่ะทั้งที่ ทั้งปีทั้งชาติน้ำรพีภัทรไม่เคยโทรหาพี่ไม่เคยโทรหากัน เออแล้วก็ไม่ได้เจอกันเป็นโอ้โหนานมากแล้วไม่รู้โอ้โหหลายปีดีดักมากแล้วด้วยอยู่ๆวันหนึ่งโทรมาเมื่อเช้าโทรมา บอกเป็นน้ำรพีภัทรแล้วขอตังค์หมื่นหนึ่งว่ะ <laughs> ขอยืมเงินหมื่นหนึ่งครับอะไรประมาณแบบนี้อือหือพี่ก็บอกได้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 อ่าแล้วก็วางไปเออแล้วสักพักหนึ่งพี่ลองให้น้องโทรกลับไปเบอร์เมื่อกี้แหละเบอร์ที่โทรเข้ามาพี่โอ้เป็นคนแก่ๆรับอืม <laughs> ทุกคนต้องระวังให้ดีนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบมากเลยโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะเธอ <laughs> โอ้ต้องระวังให้ดีอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆนะจ๊ะทุกคน